สว o m กมลจเล u s สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแพรวจะมาสอนออจริงจริงแพรจะสอนนับเลขด้วยแหละ1นึถึนะคะแล้วก็สอนประกอบประโยคกับการบอกบอกเวลาบอกอายุอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอดีเมื่อเช้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกับแพรวขึ้นก็ไม่รู้ว่าแบบคือตั้งแต่เช้ามาคือวันจันทร์เช้าเนี่ยนะเป็นวันที่ยุ่งอยู่แล้วแต่ว่า เมื่อเช้าคนฝรั่งเศสสี่คนมาขอความช่วยเหลือจากแพรวต่อเนื่องกันจนแบบแพวงั้นฉันไม่ทำงานแล้วแล้วแพรวเท่านั้นด้วยนะแบบ Bonjour p r o u je, je me s o n de toi เพราะแพรวเท่านั้นเพราะว่าคือแพรวเนี่ยเป็นบอกก่อนเลยว่าแพรวเป็นเป็นคนไทยคนเดียวในหัวหินที่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะอันนี้ ไม่ได้โม้หรืออะไรแต่แพลวไปสำรวจตลาดไม่ได้สำรวจตลาดคือมันหายากมากหาคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้เนี่ยยากอยู่แล้วอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเพื่อนแพลวก็มีเยอะแยะที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะแต่ก็คนที่พูดได้ตอนนี้ก็ไปเป็นไกด์เป็นอะไรกันบ้างนะคะมีอาชีพแบบเฉพาะเลยแต่มีแพลวได้แหละอยู่กรุงเทพแล้วก็ย้ายมาหัวหินมาทํางานที่หัวหินเราไปไปมากรุงเทพหัวหินแล้วพอมาอยู่ในวงการอสังหาของฝรั่งเศสเนี่ยแล้วแพลวก็เป็นที พูดไปทั่วกันว่าแบบเนะี่ยน่ะเธอเป็นที่พึ่งคนเดียวของพวกเราเพราะว่าพวกเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้แล้วฉันต้องการเอ่อ v o t e r service v o t e r service เนี่ยแปลว่าการบริการของเธอก็เหมือนแบบให้ช่วยฉันอย่างเงี้ยแพลวจะโดนบ่อยมากเลยพาฉันไปธนาคารหน่อยเปิดบัญชีพาฉันไปเอ่อ i m มิเก a t i o n หน่อยนะฉันต้องไปติดต่อแบบเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้อ่อ ทุกคนเข้ามาปุ๊บก,ก็จะแบบแพร่เจ็บซวงเดตัวดังนั้นเราเลยคิดว่าเอ๊ะควรจะเอามาสอนดีกว่านะมีประโยชน์มากเลยเพราะเ<ๆ> <laughs> จอตลอดทุกวันนะคะทั้งวันเลยวันนี้ทั้งวันเจ็บซวงเดตัวประมาณว่าเธอเท่านั้นคนอื่นช่วยฉันไม่ได้นะคะโอเคอ่ะเจ็บซวงเดตัวเนี่ยแปลว่า I need you ฉันต้องการเธอมันต่างจากคำว่า you the verb j t อะเอเฟเนี่ยที่เคยสอนในบทที่เเรื่อง Valentine, วาเลนไทน์ันวาเลนไทน์นะคะว่าฉันต้องการเธอว่าต้องการได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึง่งแต่ J e e s s o n de e t ัแปลว่าต้องการเธอแบบ I need you ไม่ไม่มีเธอไม่ได้แล้วคือฉันต้องการเธอจริงๆนะคะคือเป็นความจำเป็นไอตัวนี้คือ j.e. j.e. b e s o ั n เดตัว ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนระดับเพื่อนือระดับคนรู้จักกันเนี่ยครอบครัวใช้เดอร์ทัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าอายุมากกว่าเราหรือเราเจอกันครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าวูจ i เบซว i เดอ v o วูฉันต้องการเธอนะคะอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเขามาพูดอย่างนี้กับเราบุ๊ชูแล้วก็ฉันต้องการเธอนะเราก็เออบอกว่าเราจะพูดว่า ฉันช่วยอะไรเธอได้บ้างมันจะพูดว่าอะไรได้บ้างนะคะจริงๆเนี่ยการการพูดให้ความช่วยเหลือเขาเนี่ยมันสามารถพูดได้หลายแบบหล,หลายประโยคเลยคือไม่มัน,มนไม่จํากัดว่าจะต้องเฉพาะแบบนี้นะแบบนี้นะบางทีผมเห็นว่ายาวโอโ้โหจะบอกว่าฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างทำไมมันยาวขนาดนี้จังอันนี้มันจะออกแนวแบบว่าแบบ full version แต่เดี๋ยวเธอจะบอกว่ายอ่ยอๆคืออะไรอันนี้สําหรับแบบทางการนิดนึง ทางการแต่แพลก็ชอบพูดบ่อยนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเราจะให้เกียรติเขาเราก็เลยพูดแบบเต็มยาวๆไปนิดนึงเราไม่ได้สนิทกันแบบว่าเออมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะกับอีกแบบหนึ่งถ้าพูดสั้นๆมีอะไรให้ช่วยอ,ะอ่ะความรู้สึกมันก็จะต่างกันใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้แพลวพูดจนติดปากเลยแบบไม่ต้องคิดเลยมาถึงปุ๊บก็ม้งก็ม้งเอสเกอร์เชิญเพื่อว <Comment, S 1> ุสเดนะคะเอาใหม่นะก็ม้งเอสเกอร์เชิญเพื่อวุสเด นะคะโกมองเอสเกอเจพเปอวูซาเตอโกมองเนี่ยแปลว่า how how can I help you ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษนะคะ how can I help you มีอะไรให้ฉันช่วยเหลือได้บ้างนะคะกกมองเอสเกอเจพเปอวูซาเตอนะคะกับอีกแบบหนึ 1. 1> ่งคิสเกอเจพเปอเฟร์บูร์ฟูคิสเกออันอันนี้อ่านว่าคิสเกอนะคะแปลว่าอะไรอย่างไร w o r d นะคะ q u e s t c e que je peux faire pour vous เป็นเสียงสูงไปนะคะฉันสามารถทำอะไรเพื่อคุณได้บ้างอะประมาณนี้แต่ถ้าเราไม่อยากยาวเราคนรู้จักกันนะสั้นๆคือมันเป็นประโยคบอกเล่าแต่แค่ทำเสียงสูงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคำถามทันท,ทีนะคะเหมือนภาษาอังกฤษเลย je peux vous aider je peux vous aider ฉันช่วยเธอได้ได้ใช่ไหมประมาณว่า,าถ้าแปลตรงตัวนะแปลว่าฉันสามารถช่วยคุณได้ใช่ไหมก็ประมาณว่ามีอะไรให้ฉันช่วยนั่นแหละความหมายเหมือนกันนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยคคำถามเ,าเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาเนี่ยไม่ไม่ทำเสียงสูงเนี่ยก็จะเป็นฉันสามารถช่วยเธอได้นะ je peux, je peux vous aider je peux vous aider ฉันช่วยเธอได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาถามมา je peux souten ตัวเราก็ถาม je peux vous aider เป็นเสียงสูงขึ้นไปว่า ฉันช่วยเธอได้ใช่ไหมให้ให้ฉันช่วยเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าวุ้วุ้วุ้อะไรอย่างเงี้ง ii, oui, oui ยแบบเออฉันมีเรื่องให้ช่วยอ่ะมีเรื่องอะไรที่ทุกวันนี้แพลวเจอทุกวันเขาให้แพลวช่วยเรื่องอะไรบ้างพาไปธนาคารน,นะคะหรือให้สับอ่ะก็ยาวนิดนึงนะคะก็บอกว่า pouvez-vous m'accompagner pouvez-vous m'accompagner à la banque อัลลาบงเธอสามารถไปธนาคารเป็นเพื่อนฉันได้ไหมมากรมปัญะกมปัเนี่ยมันแปลว่าไปเป็นเพื่อนส่วนนี้มันก็แบบว่าประมาณคุณสามารถแบบว่าเอออันนี้คือสถานที่นะคะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนสถานที่ได้แต่ข้างบนนี้จะแปลแปลว่าคุณสามารถไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหมไปเป็นเพื่อนไปที่ไหนอลลาบองอลลา เจอบ่อยนี่คือเอามาจากเรื่องจริงคือพาไปธนาคารเปิดบัญชีเพราะว่าลูกค้าต้องต้องซื้อบ้านนะคะแล้วก็ต้องโอนเงินจากต่างฝรั่งเศสเข้ามาแบงค์ไทยดังนั้นก็ต้องเปิดบัญชีแล้แพลวก็เป็นคนที่ไปคอนเฟิร์มว่าเป็นลูกค้าที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะ,อะโอเคไปอลาบงนะคะอลาบงแปลว่าไปธนาคารอันนี้ a l a m i c r a s i o n l'immigration นะคะแปลว่าไปเอ,อ่อ immigration ตมอนะคะ Pouvez-vous m'accompagner à la banque Pouvez-vous m'accompagner à la banque เธอสามารถไปธนาคารเป็นเพื่อนฉันได้ไหมอ่ะหรือจะเป็น Pouvez-vous m'accompagner à l'immigration à l'immigration นะคะอ่ะถ้าเกิด เขาถามเราแบบนี้เราบอกว่า b บียนซูได้แน่นอนนะคะคือคราวนี้เราก็จะตอบกลับว่าเขาถามเราใช่ไหมว่าเธอไปเป็นเพื่อนไปธนาคารเป็นเพื่อนฉันได้ไหมเราจะบอกว่าโอเคได้ of course แน่นอน b บียนซู๊เบียนซูแน่นอน b บ <ien> ียนซูนะคะหรือจะเป็นปะ the problem ปะ the problem แปลว่าไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาหรือจะเป็น avec plaisir avec plaisir แปลว่า with my pleasure ด้วยความยินดีนะคะหรือจะเป็นตัวนี้แพลวใช้บ่อยสุดเลยเวลาลูกค้าขอบคุณอะไรแบบนี้ m e r c i พอเขอา maxi มาปุ๊บเราก็แบบด้วยความยินดีนะคะก็ je vous en prie je vous en prie แพลวอยากให้ใช้คำนี้มากกว่านะคะ คือพวกนี้มันก็มาจากในแบบเรียนนะแต่ว่าพอมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยแพลฟังแบบคือแพลจะสังเกตไงว่าจริงๆแล้วคนฝรั่งเศสจริงๆเขาใช้คําว่าอะไรเพราะแพลจะเชื่ออย่างหนึ่งว่าภาษาเนี่ยมันไม่มีแค่ในตาราแค่นั้นภาษามันต้องอยู่ที่ประสบการณ์จริงๆซึ่งมันก็ใช่จริงๆนะคะแพลเนี่ยชอบตอนที่แพลเรียนเนี่ยแพลชอบใช้คําว่าอัลเฟคเบลเซแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเวลา ขอบคุณลูกค้าขอบคุณหรือเราขอบคุณเขาเขาจะพูด je vous s o n r p i e je vous s o n r p i e ด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีเหมือนกันแต่ <I S 1> ชอบใช้ข<อ>า้างล่างคะ je vous s o u r p i e แบบเขามาเขาเราทำอะไรดีๆให้เขาเสร็จป,ปุ๊บเขา merci beaucoup ขอบคุณมากๆหรือจะเป็น merci แล้วก็บอกเราก็บอกไปเลยว่า je vous s o n r p i e ด้วยความยินดีค่ะ je vous s o u r p i e นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ไปไม่ได้จริงๆไปไม่ได้ก็ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ได้นะคะเราก็บอกเขาไปว่า je suis désolé je suis désolé แปลว่า I'm sorry I I'm sorry ฉันขอโทษด้วยนะคะที่แพลวต้องทําแบบนี้เห็นไหมแพลวทาทแบบนี้คือถ้าเราเป็นผู้หญิงนะเวลาเขียนเนี่ยเราต้องมีตัว e ข้างหลังเนี่ยตามมาด้วยแต่ถ้าเป็นผู้ชายพูดเนี่ยไม่ต้องมีนะคะแต่ออกเสียงเหมือนกันเลย je suis désolé je suis désolé ขอโทษด้วยนะ je ne peux pas je ne peux pas ไม่ต้องมีคำนี้ก็ได้ก็เป็น je peux pas I cannot I'm sorry I cannot je peux pas je suis désolé je peux pas นะคะโอเคก็อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำทุกวันทุกวันนะคะเรื่องที่แพวต้องพาลูกค้าไปธนาคารไป ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปอะไราพาหมดคือเรื่องเซอร์วิสเนี่ยก็คือเราก็ต้องบริการหลังการขายด้วยอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะโอเคก็เออหวังว่ามันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์มากเลยนะเอาไปใช้ได้จริงนะคะทุกอย่างแราสอนเนี่ยใช้ได้จริงหมดบางทีเพลงเพลงเห็นมันเป็นเรื่องแบบติ้งต้องเด็กๆอะไรเงี้ยแต่คำศัพท์เนี่ยมันใช้ได้นะคะอ่ะก็เอาเพลงเข้ามาบ้างเพื่อให้มันแบบ บันเทิงบ้างนะคะจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะโอเคก็ล <Okay. S 1> องกลับไปฝึกพูดนะคะถ้าใครมีมเีเพื่อนหรือแฟนที่เป็นคนฝรั่งเศสอยู่แล้วนะคะแพลนแนะนำเอาไปฝึกพูดกับเขาเลยนะคะลองเรียงประโยคตั้งแต่วันแรกที่เรียนกับแพลวเนี่ย Bonjour comment ça va สวัสดีได้ je veux manger je j f a i m ฉันหิวฉันอยากกินฉันหิวหรือว่าฉันง่วงนอนหรือว่าจะเป็น เชิญไปูซาเดฉันช่วยเคอได้ไหมอ่ะมันเหมือนพูดไปวันละคำสองคำประโยคสองประโยคมันก็เริ่มพูดได้นะคะมันก็จะกลายเป็นอโตเมติเลยนะคะโอเควันนี้ก็แค่นี้แหละเ <laughs> ลียร์ละ <laughs> โอเคเพราะวันนี้โดนขอความช่วยเหลือทั้งวันเลยนะคะ <laughs> เป็นบุคคลหายากเป็นบุคคลที่คนคนฝรั่งเศสเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆคนฝรั่งเศสในหัวหินเนี่ยเยอะมากเลยนะฉัน เห็นว่ามีเธอคนเดียวเนี่ยที่สามารถรู้ฝรั่งเศสได้เธอคือความหวังของพวกเรารู้สึกดีนะคะรู้สึกดีแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยเวลาใครมีปัญหาอะไรเข้ามาหาแพลวตลอดเลยเหมือนเป็นกูรูเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องเก็บตังค์ละคือมาขอเซอร์วิสเยอะเหลือเกินนะคะโอเคจาก,กันอลาพูเชนอเฟวัว